โอ้ยมึงยังไงนี่ฮะจะซุ่มกันดีแต่วะ
แล้วพ่อไปซื้อแนวสมๆมากินครับมื้อคืนอยากนอนแห้งครับนอนดึก
โอ้เฮ็ดอีหยังล่ะก็นอนเถอะน้องนี่
อืม ขายของเบิด
ขายของ
ขายของออนไลน์พ่อ
บ่ เออเดี๋ยวยินว่าจังซั่นละพากันขายของออนไลน์ติ
ครับ
โอ้ก็ได้การเด้อวะแน่นอนแท้
ขายดีว่าซั่นติ ขายดีบ่
ขายดีได้แม่เบิดคืนเมื่อคืนนี่
อืม บ่
พ่อได้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวเพิ่มเติมครับพ่อ
บ่ อืม ขายยังแน่ล่ะพากันขายยังแน่ล่ะ
จากพวกนะครับของสบงสำอางพวกพวกนี้แหละครับผม
บ่ เสื้อผ้ารองเท้ามันนั่นล่ะติ
ครับผม รายได้ดีตัว
โอ้ยโอสวรรค์ถอน พากันหาเงินใส่เอกได้ถอเว้น แต่แต่กี้เป็นเด็กน้อยเนาะแม่นบ่ สิไปเที่ยวการเที่ยวงานสิไปเรียนหนังสือไปโรงเรียนหนังสือ ก็ขอพ่อขอแม่แม่นบ่
แม่นครับ
นั่นแหล้ว ออกจากประถมเข้าโรงเรียนมัธยมก็ยังขอพ่อขอแม่อยู่
ครับ
มาเนี่ย เขาอุดมศึกษา จบมาแล้วก็มีวีซ่าหน้ากินแล้วก็มีหน้าที่การงานแล้วก็ อ่า
หาเงินใส่เอง
หมดแล้วขอเมียแล้วบาดนี้
ขอเมียใส่
เออ เอากระแม่นตัว ตะกี้แต่แต่เป็นเด็กน้อยขอพ่อขอแม่มันบ่
ครับ
ใหญ่ขึ้นมาแล้วได้ลูกได้เมียแล้วขอไผ
ขอเมีย
มาสั่นตัว สรุปแล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยหาเงินบ่ได้เก่งพอแม่นยิ่งเด้ หามาได้หลายปานใด ก็ต้องขอเมียคือเก่า เห็นบ่ คือแม่ยิ่งเดี๋ยวเขาหาเงินเก่งเขาเก็บเงินเก่ง
จำได้บ่
นั่นบ่สั่น
ดีแล้วมันมียิ่งเก็บเงินหาเงินเก่งหั่น
โอ้ มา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 เสียมึงดู โอ้เขียนว่าคือกันเว้ย
ใครเนี่ยได้พอ
เมื่อคืนนี่ม่วนคักจังวะไปเบิ่งหมอลำ หมู่พวกกระหลายสลายเด็กน้อยบ้านเฮาหลายหลายแตกแซวๆอยู่
อืม
จักมาจักทุ่มจักยามบ่มื้อคืนนี่
โอ้ย แม่นอยู่ดอก ขอยมากับไผเหรอ
จักแล้ว
หนูนี่แล้วพ่อ
มันบ่
ขับรถมาหนูจอดไว้แล้วหนูก็เมื่อพ่อขึ้นเมื่อตั้งไหน
โอ้ย
แม่นี่แหละ แม่นี่แหละแบกขึ้นน่ะ
เอา
ผู้น้อยเนี่ยกับใคร
แม่นบ่
ไปดีแท้ๆดอกบุญบ้านนั่นบ้านนี่แหละซอดพ่อวออยู่
จะว่าข่อยมาจากไหนจังวะ
บ่รู้จักหลับจักนอน
มีขับรถบ่ติ
หนูได้ขับรถมาพ่อ
บ่ ฟ้ามันก็เก่งนะวะแล้วกูขึ้นรถจังไหนเนี่ย
เออ
อืม จักเด้อบัดนี้หนูขับอย่างเดียว
เมาคักจนบ่รู้ว่าเจ้าของมาจั่งใดเจ้าเบิ่งดู
อืม
เมาจนบ่ได้เวียกบ่ได้งานบ่ได้การบ่ได้งานจักอย่าง
ก็บ้าป้าเนาะ
เอาจั่งซี้ไป
อิหยัง
ข้อยสิบอกให้คันเจ้ากินเหล้าขวดหนึ่งหั้นเจ้าต้องเฮ็ดการบ้านเทื่อหนึ่ง
นั่นแหละ
อืม
อืม คันคอยกินเหล้าขวดนึงก็ต้องเฮ็ดการบ้านเท่านึง
อืม
แม่มึงบาดนี่ วางใส่นอกบัดนี้เนาะ
คันเจ้ากินสองขวดก็ต้องเฮ็ดสองเทื่อ
เอา
คันกินสามขวดก็ต้องสามเทื่อ
เออ
สี่ขวดก็ต้องสี่เทื่อ
แม่
คันเจ้ากินเบิดมื้อก็ต้องเฮ็ดการบ้านเบิดมื้อ
แม่ คันกินเบิดเมื่อก็ต้องเฮ็ดการบ้านเบิดเมื่อ
เออ
ป้า เขาสิบ่ตายซะบ่บัดนี้ โพดโพด
บัดนี้สิไปไสงานใดบ้านใดก็ต้องให้ข้อยไปนำ คันบ่ซั้นเจ้าต้องเฮ็ดการบ้านตามขวดเหล้า
เอาละค่อยเข้าใจแล้ว ก็สั่งมาแรกนี่เจ้าไปนำกันเนาะ
เออมื้อแลงนี่ บุญคำประเสริฐเด้อหมอลำซิ่งเด้อม่วนคือหยังนี่
เอาได้สั่น เอาละมันก็ได้พักผ่อนหย่อนใจเนาะหมู่พวกข่อยก็มีได้อยู่พุ่น
เออ เออ
<coughs> ม่วนคักเมื่อคืนนี่มีแต่เด็กน้อยบ้านเจ้าของได้เมื่อคืนนี่
โพดแล้ว เออ โพดซะอันไปบ้านใดก็มีแต่แต่อันไทบ้านเฮานี่ล่ะไปตีกันอยู่หน้าฮ้านหมอลำเขาหั่น
อ่ะ <laughs>
โพดซะ เจ้าก็ไปเป็นหมู่เด็กน้อยคักแน่เนาะ
โอ้
หือ
ก็มีแต่เด็กน้อยได้อยู่ด่านเวทีน่ะข่อยย่างเบิ่งอยู่ข้างไกลไปเลยล่ะ
เจ้า
ข่อยบ่ได้เข้าไปใกล้เขาดอก
อืม แม่นบ่น้อข้อยคือเห็นอั่นเดติบให้สาวหมอลำอยู่
โอ้ย
หางเครื่องนั่น
หางเครื่องมันนั่นเสือมันขาดกับกระโปรงมันก็ขาด มันใส่มาฮอดนี่ก็มันก็แหวกกันมานี่กระโปรงมันขาดกว่าก็ให้มันไปซื้อใหม่ได้ล่ะ ไปโจรเขา
เบิ่ง ไปดีแท้เด้กับอีอั่นลูกพยาบาลอีพ้อยนี่แหม มื้อนั้นข้อยกับพ่ออยู่อั่นบ้านพรนั่น
เอา
เฮ้ย
ข่อยบ่ได้ไปกับมันจักเทื่อได้อีพ่อยนั่น
เอ้า บ่ได้ไปจั่งใดคือจั่งอยู่นำกันอยู่
ไปพ้อกันอยู่พ่วน
โอ้ มื้อนั้นอยู่หมู่หกเขาก็เห็น
เอา
อยู่คนละมุมกัน เวทีนั่นเนื้อ
เออ
อยู่หมู่สี่ก็เห็นอีก อีพ้อยนั่น
โอ้ยจะเป็นปฏิเห็นนั่น สุยามเนาะ
จนจำบ่ได้ว่าไปพ้อกันอยู่ไสแหน่ไปดีหลาย
ไปบ้านใดพ้อบ้านนั่นแหม
โอ
คัก
๊ย
แล้วเจ้า
ที่มันไปได้ดีคักแน่
เจ้าไปเฮ็ดอิหยังบ่เนี่ยเจ้าพี่พ่อเขาฮะ
โอ๊ยข้อยก็ไปเบิ่งหมอลำคือกันแหล้ว
มาแล้วจะไปเบิ่งบ่น้ำคือกัน โอ้ยสร้างบ่ตายเด้อเนาะ ปานนั้นแล้วบอกให้แต่เขาเฮ้ย กูไปพ่อเขาเขาก็สิบ่พ่อตัวคือเขาอ่อนบ่ เอาแม่แม่กินแม่กินแม่ โอ้ซื้อมากกว่าเลยมาแลกไปเนาะมาแลกเนาะ ไปกินกับปุ้นบ้านเพื่อนเขาเนาะ บุญบ้านข้าประเสริฐได้มาแลก
ลองบ่ให้ ลองบ่ให้ข้อยไปเบิ่งติ
เออนั่นน่ะเดี๋ยวมาแลกข่อยสิชวนเจ้าไปนำ ข่อยบ่เคยเบิ่งแล้วข่อยคือสิบ่รอดดอกต้องมีเจ้าไปนำบาดนี่
แต่ว่าผมกับเมียคือสิบ่ได้ไปนำเลยครับ
ไปขายของออนไลน์บ่
บ่กล้ากินเหล้า
ที่แม่บอกกันเด้อ มันตายคาหม้องเลยนะผู้ชายมันมักไปอะ
รับแนวอีหยัง
ว่าไปเนาะ
เนาะพ่อ
ตายก็สิบ่ตายนำกันบ่ โอ้ย ตายเขาสิตายผู้เดียวเนาะ
เอ้ยตายอยู่หน้าห้านแล้ว
เขาเฮ็ดการบ้านยามใดตัวก็สิบ่เฮ็ดนำกันนั่นบ่ มึงตายแท้บัดติ ตัวก็สิตายคือกันแม่นบ่
ฟังแล้ว
สรุปแล้วท่อกันเนาะ
เอามันตายตายเป็นตายเลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่หยุด
ยอมตาย